ไปถึงพ่อถึงแม่ให้ได้ยังอานิสงส์ผลาผลทานที่เราทำที่ลูก ใส่บาตรเสร็จก็ยืนด้วยอาการสำรวมนะลูกนะ อย่าคุยกันนะ อย่าคุยกัน อย่าคุยกันลูก อย่าคุยกัน ด้วยอาการอันสำรวม ถือถ้วยโฟมไว้ หัวหน้าเก็บถ้วยโฟม เก็บถ้วยโฟมไว้ ส่งเสื้อ
Sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyu vaṇṇo dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa ca medhāvī, sukhaṃ so adhigameyya. Āyuṃ yasavā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti, yattha yatthūpapajjatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
เริ่มทำไมละ อยู่ภาษา สัญญาณหนึ่ง สัญญาณหนึ่ง สัญญาณสอง สัญญาณสอง สัญญาณหนึ่ง สอง ไม่ได้บอก สัญญาณหนึ่ง สัญญาณสอง นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีหรือเปล่า นั่งดีๆ ครับ นั่งขัดสมาธิลงดีๆ นั่งขัดสมาธิดีๆ นะครับ เมื่อกี้สนุกไหมครับ เป็นไงบ้าง รู้สึกรักเพื่อนมากไหม เออ รักเพื่อนมากๆ นะ รู้สึกว่ารักขึ้นนิดนึง นิดนึงนะครับ ต่อมาเป็นเกมจิตวิทยา รู้จักจิตวิทยาไหม ไม่ใช่โรคจิตนะครับ จิตวิทยานะ จิตวิทยาเนี่ย อ่านข้างบนพร้อมกันที่อ่านว่าไง ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างเขาและฉัน ถ้าเป็นอย่างนั้นจะไม่ต้องเลือกฉันเลย ใช่ไหม เพราะว่าการเป็นตัวที่แบบ ไม่ดีนะครับเป็นตัวจริงก็พอ โอเค ถ้าคุณต้องเลือก นะครับ ดูซิว่าเราจะเลือกอะไร มีอยู่สี่รูปทรง มีอยู่สี่รูปทรงด้วยกัน ไหนใครอันดับแรกวงกลมไหนใครชอบวงกลมยกมือขึ้น ใครเป็นคนกลมๆวงกลมวงกลมจำไว้ดีๆนะ เลือกรูปไหนก็จะเป็นเหมือนรูปนั้น
เหลี่ยมนะ รูปเหลี่ยม
วงกลมไหนใครเลือกวงกลมกี่คน4 5 6 คนเอาโอเค วงกลมเอามือลงต่อมาไหนใครชอบ เหลี่ยม
เหลี่ยม
ทีเดียวโอ้โหเหลี่ยมจับเรื่องนี้เหลี่ยมเตอะ พี่ตูนก็ชอบเหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมของอาจารย์หรือเปล่า นะแล้วสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเยอะไหม โอเค มือลง ต่อมาใครกำลัง puppy love แอบรักนะไหนหัวใจใครมีหัวใจยกมือขึ้นเลยใครชอบหัวใจ ชอบหัวใจ ดูไว้นะใครชอบหัวใจจำหน้าไว้ดีๆนะว่าใครชอบอะไร นะครับ ไหนใครเหลี่ยมเยอะกว่าสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ห้าเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ครับพูดเรานะห้าเหลี่ยม ตัวนี้นะเอามือลงไหนชอบวงกลม ไม่เปลี่ยนแล้วนะ สี่เหลี่ยม หัวใจ ห้าเหลี่ยม ครูด้วยโอเคพระอาจารย์กดต่อไป เอาดูวงกลมนะ ไหนขอดูหน้าคนที่เลือกวงกลมหน่อยเร็ว เป็นไงบ้างบล็อกตาเขียวตาสองสีปากชมพู ดูสิ สารภาพมาใครเลือกวงกลมเมื่อกี้ สารภาพมาซะดีๆ เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ แมวเป็นสัตว์ที่อ่อนโยนแต่ก็เป็นสัตว์ที่ตลกนะครับ เป็นคนที่ตลกเหมือนกัน นะนี่คือวงกลม เห็นไหมเห็นหน้าไหม นะเป็นแมว นะต่อมาไหนแป๊บนึงนะครับอาจารย์สี่เหลี่ยมไหนใครสี่เหลี่ยมขอดูหน้าสี่เหลี่ยมหน่อยเมื่อกี้ไหมสี่เหลี่ยมโอเคจำไม่ได้เลยนะพระอาจารย์กดต่อไปเลยครับ นี่เหรอ นี่เหรอสี่เหลี่ยม พี่ตูน สี่เหลี่ยม โอ้ สี่เหลี่ยมนะเนี่ยไหนเมื่อกี้ยกมือสูงๆสี่เหลี่ยม สารภาพมาซะดี คนนี้เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งซึ่ง เขามีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ก็เป็นคนติดตลกนะครับ นี่สี่เหลี่ยมยังต่อมา หัวใจไหนใครมีหัวใจถ้าบังเอิญพี่มีหัวใจ หัวใจ หัวใจนะใครไม่ยกใครไม่ยก น้องแทนด้วยไอด้าด้วยโอเคพระอาจารย์ต่อไปเลยครับ โอ้เซ็กซี่มาก ดูไว้เซ็กซี่มากนะ เอว26อก69ใส่แว่นตาดูชายทะเล พวกนี้เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ แต่ก็ เป็นคนที่ชอบเชื่อฟังคำสั่งสอนเป็นคนที่เชื่อฟังเป็นเด็กดี แต่ก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัว แบบทันโลกนะแบบโมเดิร์นแบบทันสมัย นะ สุดท้ายนะ ห้าเหลี่ยมยกมือขึ้นสิคุณครูด้วยใช่ไหมครับ โอเค จุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าอาจารย์เปิดแผ่นสุดท้ายครับ โอ้ ไหน ไหน ห้าเหลี่ยม แมวว่าหนักแล้วลิงหนักกว่า นะ แมวว่าหนักแล้วลิงหนักกว่า แค่นี้ทุกคนสัญญาณหนึ่ง สัญญาณหนึ่ง โอเคไหนใครเป็นวงกลมเมื่อกี้ยกมือขึ้น โอ้โห ไหนใครเป็นสี่เหลี่ยม ทำหน้าแบบนี้สิ ไหนใครเป็นหัวใจ หัวใจ เอาไอ้ด้าไม่ยกอะไรด้า หมาแต่งหมาแต่ง นะสุดท้ายในใครเป็นห้าเหลี่ยม เอาเมื่อกี้เยอะอยู่นะ เป็นลิงนะเป็นลิงดูน่ารักนะอาจจะพวกนี้อาจจะดื้อหน่อยซนๆหน่อยก็ต้องทนเอานิดนึงนะครับเป็นคนดื้อเป็นคนซนเป็นคนเขาเรียกว่าภาษาอีสานว่าไหนที่ จะหลอก ลิงหลอกจ้านะ อ่ะ ต่อมา ตอบก่อนถาม เคยได้ยินไหม ตอบก่อนถาม ต้องตอบก่อน แล้วค่อย